ซีรีส์หุ้นกู้ที่เปิดจองนะครับในหัวข้อคลิปวันนี้คือหุ้นกู้ที่เปิดจองในเดือนกันยายน สองห้าหกหก episode ที่หนึ่งนะครับ episode หนึ่ง ในเดือนหน้าจะมีหุ้นกู้ใดนั้นนะครับเรามาฟังรายละเอียดกันซึ่งอัตราดอกเบี้ยมีตั้งแต่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะไม่ใช่หุ้นกู้ทุกตัวที่เปิดจองในกันยายนนะผมทยอยทยอยนะครับมาคัดสรรให้วันนี้มีห้าตัวนะครับห้าตัวก่อนได้แก่ iNet Gulf Major Development เนี่ย Air Air I เอ่อ Air Asia นะครับ True Money นะครับเรามาดูกัน เปิดด้วยที่หุ้นกู้บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ iNet นะครับอายุ สอง ปี สี่ เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดจองซื้อวันที่ สี่ ห้า หก กันยายน สองห้าหกหก นั่นเองโดยหุ้นกู้นะครับเป็นหุ้นกู้มีอายุเดียวคืออายุ สอง ปี สี่ เดือน เสนอขายกับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับใต้คลิปนะมีลิงก์ให้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมภายในนะครับ ต่อมาหุ้นกู้บริษัท Major Development จำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปี หก เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดให้จองซื้อวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก เมเจอร์มีหุ้นกู้ชุดเดียวเหมือนกันนะครับ โดยเสนอขายกับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน ต่อมาหุ้นกู้บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนนะครับเรียกว่าเป็นหุ้นกู้บริษัทพลังงานนะครับอายุ สี่ ปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นกู้ระดับ A นะครับ Gulf เนี่ยมีหลายชุดด้วยกันเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเปิดจองยังไม่ระบุวันที่เปิดจองซื้อนะครับเพราะนั้นต้องรอติดตามนะเพิ่งออกมา เพิ่งออกแบบร่างมาใหม่ๆนะครับ หุ้นกู้ Gulf นะครับมีทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันนะชุดที่ หนึ่ง อายุ สอง ปี หก เดือนยังไม่กำหนดอัตราดอกเบี้ยครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า ชุดที่ สอง อายุ ห้า ปีครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ยังไม่กำหนดอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันชุดที่ สาม อายุ เจ็ด ปีครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสาม ยังไม่กำหนดอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันชุดที่ สี่ อายุ สิบ ปีครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหก ยังไม่กำหนดอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะครับโดยเสนอขาย เอ่อมีอีกชุดหนึ่งนะชุดที่ ห้า อายุ สี่ ปีครบกำหนดไถ่ถอน สองห้าเจ็ดศูนย์ อัตราดอกเบี้ยโดยประมาณนะครับ สามจุดห้า ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเสนอขายหุ้นกู้ชุดที่ หนึ่ง ชุดที่ สอง ชุดที่ สาม ชุดที่ สี่ ให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ส่วนหุ้นกู้ชุดที่ ห้า เฉพาะผู้ลงทุนรายใหญ่ยกเว้นกับสหกรณ์เท่านั้นนะครับ ต่อมาหุ้นกู้ชุดที่สี่ บริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปี หก เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกหก นั่นเอง มีชุดเดียวเหมือนกันนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนเสนอขายผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับ หลักค้ำประกันของเอเชียนะครับ หลักค้ำประกันคือบริษัทเอเชียเอวิเอชั่นจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทนะครับ ในสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกลงเป็นผู้ค้ำประกันการชำระเงินต้น ดอกเบี้ยและจำนวนเงินอื่นใดที่บริษัทต้องชำระภายใต้ภายใต้ข้อกำหนดสิทธิ์ของหุ้นกู้จำนวนไม่เกิน หนึ่งล้าน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนั่นเอง ต่อมาหุ้นกู้ชุดสุดท้ายภายในวันนี้นะภายในคลิปนี้นะครับ หุ้นกู้บริษัท True Money จำกัดนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดจองซื้อวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กันยายน สองห้าหกหก นะครับ เสนอขายผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนั่นเองนะครับ กลับมาติดตามนะครับ ซีรีส์หุ้นกู้ที่เปิดจองนะครับ ในเดือนกันยายน episode สอง นะครับ ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจากการไปดูคำเตือนกันหน่อย คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายใน หนึ่ง ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีแคมมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ